สำหรับคลิปนี้เราอยู่ที่กำแพงเมืองที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ โดยตัวกำแพงนะครับมีความยาวถึง 37 กิโลเมตรนะครับ ล้อมรอบพื้นที่เมืองนะครับ ซึ่งมีพื้นที่ถึง 55 ตารางกิโลเมตรครับ และเมืองที่ผมกำลังพูดถึงนะครับนั่นก็คือเมืองนานจิงนะครับผมเมืองหลวงของมณฑลเจียงซู เมืองที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ2นะครับในภาคตะวันออกของประเทศจีนรองจากเซี่ยงไฮ้เท่านั้นครับ ในแง่ของประวัติศาสตร์นะครับเมืองนานจิงเนี่ยได้รับสมญานามว่าเป็นเมืองหลวง 10 แผ่นดินนะครับผมและเป็น1ใน6นะครับนครหลวงโบราณของจีน ซึ่งประกอบไปด้วยนานจิง ปักกิ่ง ซีอาน ไคฟง ลั่วหยาง และก็หางโจวครับ คือถ้าใครเคยดูหนังเรื่องสามก๊กตอนโจโฉแตกทัพเรือนะครับผมที่เมืองนานจิงเนี่ยก็คือเมืองหลวงนะครับของง้อก๊กนะครับซึ่งเป็นเมืองที่ปกครองโดยซุนกวนนะครับผมซึ่งเป็นเมืองหลวงของแดนใต้นะครับที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ยังเป็นเมืองหลวงที่สำคัญสำคัญนะครับของอีกหลายราชวงศ์เลยนะครับจนมาถึงในสมัยของราชวงศ์หมิงนะเมื่อชาวนานะครับนามว่าจูหยวนจางนะครับได้สถาปนาตัวเองนะครับขึ้นเป็นปฐมจักรพรรดินะครับแห่งราชวงศ์หมิงนะครับนามว่าจักรพรรดิหงอู่และพระองค์นะครับก็ทรงสร้างราชธานีที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดราชธานีหนึ่งของประวัติศาสตร์จีนนะครับนามว่านานจิงที่แปลว่าเมืองหลวงทางทิศใต้ และพระองค์นะครับก็ใช้แรงงานกว่า 200,000 คนนะครับผมใช้ระยะเวลากว่า 21 ปีนะครับในการสร้างกำแพงเมืองนานจิงนะครับผมกำแพงเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นกำแพงเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีนครับ โดยโครงสร้างกำแพงนะครับจะใช้หินแกรนิตในการก่อสร้างนะครับ โดยมีเคล็ดลับนะครับในการประสานหินแต่ละก้อนเข้าด้วยกัน ด้วยน้ำปูนขาวผสมกับข้าวเหนียวสุกนะครับผสมกับน้ำมันตุงซึ่งเป็นน้ำมันเนี่ยจากไม้ของจีนครับ โดยหินแต่ละก้อนนะครับจะมีการผลิตมาจากหลายๆแหล่งนะครับผม โดยแต่ละแหล่งเนี่ยจะต้องลงชื่อกำกับเอาไว้นะครับผม เพราะหากหินเหล่านั้นเสียหายหรือว่าไม่ได้คุณภาพนะครับผม ผู้ผลิตเนี่ยจะต้องถูกลงโทษอย่างรุนแรงครับซึ่งหากเราเดินบนกำแพงเนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าจะมีชื่อกำกับอยู่บนหินทุกก้อนเลยครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะเลือกมาเดิน trekking นะครับบนกำแพงเมืองนะครับตรงประตูสวนอูเหมินนะครับซึ่งเป็นแนวกำแพงเมืองนะครับระหว่างเมืองนานจิงกับทะเลสาบสวนอูนะครับสำหรับค่าเข้าชมกำแพงนะครับก็คือ 25 หยวนหรือว่าประมาณ 125 บาทนะครับผมความคุ้มค่าก็คือเราเนี่ยจะได้ชมทิวทัศน์ของเมืองนานจิงจากมุมสูงนะครับทั้งทะเลสาบสวนสาธารณะสวนนะครับวัดวังคือคุ้มค่ามากๆสำหรับการมาเที่ยวชมนะครับกำแพงเมืองนานจิงนะครับตรงประตูสวนอู่เหมินนะครับเราสามารถนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยมาลงที่สถานีสวนอู่เหมินได้นะครับผม พอขึ้นมานะครับเลี้ยวซ้ายนะครับเดินไปสักนิดนึงนะครับผมเราก็จะเจอกับกำแพงเมืองนะครับผมแล้วก็ประตูสวนอู่เหมินนะครับผมซึ่งเป็นกำแพงเมืองชั้นย่อยนะครับของกำแพงเมืองนานจิงนะครับผมตัวของกำแพงเนี่ยอาจจะยังไม่ใหญ่เท่ากับประตูส่วนอื่นเช่นประตูจงควาเหมินนะครับแต่ที่นี่นะครับมีทัศนียภาพแบบ10เต็ม10เลยครับผมเพราะเป็นกำแพงเมืองนะครับที่กั้นระหว่างเมืองนานจิงกับทะเลสาบสวนอู่นะครับซึ่งเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆนะครับของเมืองนานจิงครับผมสำหรับกำแพงเมืองนานจิงนะครับผมก็มีหลายๆส่วนของกำแพงนะครับที่น่าเที่ยวชมมากๆเลยนะครับผมอย่างกำแพงตรงส่วนนี้เราจะเรียกว่าสวนอู่เหมินนะครับซึ่งเป็นกำแพงเมืองที่กั้นระหว่างตัวเมืองนานจิงกับทะเลสาบสวนอู่นะครับแล้วก็จะมีกำแพงยักษ์นะครับเขาเรียกว่ากำแพงเมืองตรงสวนที่เรียกว่าจงควาเหมิน ซึ่งเป็นกำแพงเมืองที่แบบยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีกำแพงเมืองที่เป็นส่วนประตูน้ำคือมีหลายส่วนมากๆนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับผมเลือกที่จะมาขึ้นกำแพงนะครับตรงประตูสวนอูเหมินนะครับเพราะค่าเข้าเนี่ย25 หยวนเองนะครับเราสามารถเดินจากกำแพงส่วนย่อยเนี่ยไปยังกำแพงส่วนหลักในเมืองได้ด้วยนะครับและยังสามารถเห็นทัศนียภาพโดยรอบนะครับของวัดจีหมิงซื่อนะครับวัดสำคัญของเมืองนานจิง แล้วก็จุดถ่ายรูปกำแพงเมืองนานจิงที่ดีที่สุดด้วยครับและเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปนะก็จะหาโอกาสนะครับเอารูปของประตูจงควาเหมินกับประตูน้ำมาฝากกันครับผมรับรองว่ายิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้ประตูที่สวนอู่เหมินแน่นอนครับ และแล้วนะครับเราก็เดินมาจนถึงประตูเจียฟ่างเหมินนะครับซึ่งเป็นกำแพงเมืองขนาดใหญ่เป็นกำแพงเมืองหลักของเมืองนานจิงนะครับผมและไฮไลท์ของกำแพงในส่วนนี้นะครับนั่นก็คือวัดจีหมิงซื่อนะครับผมศาสนสถานนะครับที่เก่าแก่มากที่สุดในเมืองนานจิงสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นครั้งแรกครับในสมัยของราชวงศ์เหลียงนะว่าประมาณปีคศ500เลยนะฮะและยังเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของเมืองนานจิงด้วยครับ
นะครับ